สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD ช่องที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้อาจจะมาพูดถึงอาฮยอนคนเดียวเลย สมาชิก Baby Monster ที่มีความสามารถชนิดที่ว่าหาตัวจับยาก เก่งรอบด้านทั้ง Vocal Rap และ Dance เป็นเบมอนอีกหนึ่งคนที่ตกแฟนอินเตอร์ได้แบบรัวๆเลยค่ะ โดยเฉพาะจากเพลงที่โชว์ความสามารถในการร้องเดี่ยวจากการ cover เพลง Dangerously ของ Charlie Puth ที่น้องได้รับคำชมอย่างล้นหลามมากมายจริงๆ กับพลังเสียงอันสุดยอดของอาฮยอน นอกจากความสามารถในการร้องเพลงของน้องที่ใครได้ยินต้องตกตะลึงและต่างยอมรับในการใช้เทคนิคน้ำเสียง ความ visual ความสวยที่สะดุดตา บวกกับ charisma เฉพาะตัว และบุคลิกที่ร่าเริงสดใส รวมๆแล้วทุกอย่างนั่นคือสิ่งที่ทำให้ได้ใจแฟนคลับมากมายทั่วโลกไปครองค่ะ และในวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมา น้องก็ได้มาลงรูปใน IG Official ของวงด้วยค่ะงุยอาฮยอนน่ารักละมุนมากลูก แต่ละรูปที่ลงคือ vibe ดีมาก ความ earth tone ดูแล้วนุ่มนวลอบอุ่นใจที่สุดเลย บวกกับท่า pose เอ่ยใด นางแบบแบรนด์ไหนประมาณว่าลงตัวสุดๆ ความเดไปแล้วจะไปเป็นแม่ค้าตามรุ่นพี่สินะ แล้วน้องก็มายืนยันแล้วว่าหนูเป็นหมีตามอีโมจิที่ใช้ในแคปชั่นด้วยค่ะ ซึ่งในโพสต์นี้คุณแม่น้อง HARAM คุณแกรนด์เดอะสตาร์ศิลปินชาวไทย และคุณเคลีนเคลศิลปินชาวอินโดนีเซียก็เข้ามาเมนใต้รูปน้องด้วยค่ะ ซึ่งในขณะที่แฟนๆกำลังรอผลงานของน้องออกมาอย่างใจจดใจจ่อนั้น ล่าสุดก็มีคลิปที่น้องได้ทำการแสดงบนเวทีที่โรงเรียน เป็นการแสดงที่อาฮยอนได้ cover เพลง Feeling Myself เพลงของนักร้องแรปเปอร์ชาวอเมริกันชื่อดัง Nicki Minaj ที่เพลงนี้ได้แม่ Beyonce Queen Bee แห่งวงการ R&B มาร่วม featuring ด้วย
Okay.
และจากคลิปนี้นี่เองที่ทำให้เกิดดราม่าร้อนแรง เพราะในเนื้อเพลงมีคำหยาบคำหนึ่งที่เรียกว่าคำ N-word โดยในเนื้อเพลงจะร้องเต็มคำเลยนะคะ ซึ่งคำนี้ถือว่าเป็นคำเหยียดสีผิว หรือเหยียดคนผิวดำ ถือเป็นคำต้องห้ามที่ห้ามพูดเด็ดขาด เพราะว่ามันหยาบคายมาก ความหมายจะเป็นไปในทางเหยียดผิวอย่างรุนแรงและก็แน่นอนว่าพอคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็กลายเป็นดราม่าใหญ่โตจากแฟนอินเตอร์ รวมถึงติ่งเกาหลีวงอื่นที่มาร่วมผสมโรงว่าให้น้องกันใหญ่เลยค่ะ ซึ่งในกรณีนี้อาจจะมีบางคนที่ยังงงว่ามันกลายเป็นดราม่าได้ยังไง ในเมื่อน้องก็แค่ร้องไปตามเนื้อเพลงต้นฉบับ แต่จริงๆแล้วเนื้อเพลงนี้มันค่อนข้างจะ sensitive นะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นคนผิวขาวเอามาร้องค่ะ ซึ่งแฟนๆของน้องเองก็ยอมรับว่าน้องทำผิดไปที่พูดคำนั้นออกมา และเป็นห่วงน้องมาก กลัวว่าพอน้องดังไปมากกว่านี้ จะมีคนหยิบเรื่องนี้มาเป็นประเด็นอีก จึงไม่ได้นิ่งนอนใจได้ส่งอีเมลเรียกร้องให้น้องและทาง YG ต้นสังกัดออกมา take action เรื่องนี้ เพื่อที่เรื่องจะได้ไม่บานปลายไปใหญ่โตมากกว่านี้ค่ะ
Okay.
ซึ่งสำหรับแอดแล้วแอดมองว่าอาฮยอนในตอนนี้ก็คือเด็กคนหนึ่ง เป็นวัยที่กำลังเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ มากมายเหลือเกินบนโลกใบนี้ เรื่องราวที่คนทุกคนแม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเราเองก็ยังต้องเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้น ดังนั้นแอดเชื่อสุดใจเลยว่าน้องไม่มีเจตนาที่จะทำไม่ดีอย่างแน่นอน น้องแค่ทำสิ่งที่ดีที่สุดณเวลานั้น ตอนอายุแค่นั้น ตัดสินใจในวัยวุฒิที่ทำได้ณเวลานั้นแล้ว คนเราทำผิดพลาดกันได้ และจะพลาดกันได้ตลอดชีวิต สิ่งที่ดีที่สุดที่คนเราจะทำให้กันได้ ตอนนี้ก็คือให้กำลังใจกันค่ะ แอดและทีมงานและพวกเราทุกคนจะขอเป็นกำลังใจและอยู่เคียงข้างอาฮยอนนะคะ ขอให้น้องก้าวข้ามอุปสรรคนี้ไปให้ได้ค่ะ และพวกเรามารอดูว่าทาง YG จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงต่อไปด้วยกันนะคะ
Okay.
และเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ แอดว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลย นอกจากจะให้กำลังใจกันแล้ว ต้องระวังอย่าให้เกิดข้อผิดพลาดซ้ำเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราได้เรียนรู้และพัฒนาแล้ว แสดงให้คนทั้งโลกเห็นว่าอาฮยอนคือเบมอนที่มีศักยภาพเก่งรอบด้าน ร่าเริงสดใส จิตใจงดงามและไว้ใจได้เหมือนเดิม ยังไงเพื่อนๆเม้นมาให้กำลังใจน้องกันเยอะๆใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมาย ส่งกำลังใจให้อาฮยอนเต็มที่เลย แอดไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย